สิบปีล้ำซาวปีล้ำบ่เห็นห่วงมายามหมั้น บาดว่าข้าวขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้ามาเทื่อเดียว สิบปีล้ำซาวปีล้ำบ่เห็นหำมายามดาก หำผัดหำขี้กากมาฟาดดากอยู่บ่เซาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าสวัสดีครับ พ้อกับบ่าวนุอีกเนาะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องคือเห็นนี่ล่ะนี่บักหอย บ่าวนุไปย่างเล่นอยู่ร้านเวียดนามเลยไปพ้อบักหอยเลยเอามากินคิดอยากแท้เนาะหน่วยบ่ใหญ่พี่น้องหน่วยบ่คือบักหอยบ้านเรา มาลองเบิ่งมันสิเข้าท่าบ่ซั้นซั้นเดะบ่าวนุมันสิ คืออยากบ่มันสิแซ่บคืออยากบ่ซั้นดอก แนวกินบัดนี้มันก็หายากเนาะบ่าวนุก็จักสิหาหยังมากิน สู่เบิ่งเนาะ นี่ก็แจ่วบ่าวนุตำเอง แจ่วส้มเนาะพี่น้อง มันหน่วยน้อยจักหน่อยคันมันหน่วยใหญ่กว่านี้บ่าวนุว่ามันสิเข้าท่ากว่านี้อยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะได้ส่ำนี้ก็กินมันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า คือสิบ่เว้าหลายยายห่างดอกบาดนี้ สิล่ำเลย บ่าวนุก็หิว เอาหาดตัวเนาะพี่น้องหาดไปเลย อืม หาดไปเลยราดไปเลย ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์หน่อยเด้อเป็นกำลังใจบ่าวนุแหน่ อ่ะผักก็บ่มีหลายพี่น้องมีนี่แหละ มีคือเห็นนี่แหละผักก็ได้อืม เอา บ่าวนุขาพยาธิจักบาทก่อนบัดนี้ ประเทศนี้เขาว่าห้ามกินหอยเด้พี่น้องเขาบ่ให้หาหอยหาน้ำมากินแต่อันนี้บ่าวนุไปซื้อเขาเจ้าแพ็คไว้ครับ เป็น น่าสิเป็นหอยซีพีน่ะนะคิดว่า บ่าวนุไปพ้อมีแพ็คเดียวขอหลอก็เลยถือซื้อมา อ่ะบ่าวนุขาพยาธิจักบาทก่อนเด้อ โอ้ย เอาพี่น้องบัดนี้ ลองเบิ่งดูบัดนี้มันสิเป็นท่าบ่ อืม อืม เข้าท่าอยู่พี่น้อง อืม เสียมันมันหน่วยหน่อยนะพี่น้องคันหน่วยใหญ่กว่านี้สิแซ่บกว่าแซ่บกว่านี้คันมันหน่วยน้อยก็แซ่บอยู่เดะบ่าวนุบ่ค่อยได้กินนะ บ่าวนุมักหากินจั่งซี้ล่ะครับมักหากินแนวกินคือบ้านเราเนี่ย อืม ห่อเบิ่งดูพี่น้องห่อมันคือเมี่ยง โอ้เผ็ดบัด อืม อืม โอ้ บ่าวนุเผ็ดคักครับ โอ้ย บ่าวนุกินเผ็ดบ่ครับกินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้อง คันกินเผ็ดนี่สิเป็นจั่งซี้โลดว่าเถาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนย้อยซะๆปานน้ำตกแหละพี่น้องคันบ่าวนุกินเผ็ดนะ แต่นี่บ่าวนุก็บ่ได้ใส่บักพริกหลายเดะ แต่ก็เผ็ดคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งครับหอยไต้หวันเป็นจั่งใด อือ เต้าคำใหญ่พี่น้องเอ้า อืม โอ้ ตีแต่ว่าตัวมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะคันมันตัวใหญ่คือบักหอยบ้านเรานี่มันก็สิแซ่บกว่านี้เนาะนี่มัน ลูกบักหอยบ่เขาเจ้าเอามาขายนี่ บ่าวนุไปซื้อมามีแพ็กหนึ่ง มีจักสองแพ็กก็สิไคบ่าวนุก็สิได้หลายกว่านี้ อืมเผ็ด หมดเท่านั้นพี่น้อง สากก็ อยู่ในห้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุว่าสิออกไปข้างนอกมันก็ บ่มีผู้จับกล้องให้เนาะ มันบ่ทันได้มีขาตั้งกล้องบ่าวนุไปหาอยู่ ขาตั้งกล้องก็จักอยู่ไส โอ้ย บ่าวนุก็เลยนี่แหละเฮ็ดในห้องมันมีแนวตั้งอยู่ในห้อง มันเป็นไม้ เซลฟีเนาะบ่าวนุก็เลยเอาตั้งซะ คันไปกินข้างนอกก็ต้องมีผู้ช่วยเนาะพี่น้องมีผู้มาจับกล้องจับหยังให้บ่าวนุว่าเถาะ โอ้มันเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ โอ้ยพี่น้องบ่าวนุขอน้ำเก๊กฮวยจักบาดก่อน โอ้ ตายแล้วบ่าวนุบัดนี้เทิงกินเทิงไอเทิงไห้พร้อมกับพ้องกันบัดนี้โอ้ย โอ้ ว้าย บักพริกบ้านนี้คือเผ็ดแท้พี่น้อง ดำอยู่นะมันเผ็ดกะด้อกะเดี้ยแท้ เบื้องต้นหอมประเทศนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาว่ามันมีต้นใหญ่ส่ำใด ว่า ต้นข่าแขนนี่พี่น้องต้นหอมกันไป โอ้ เอาหนูเผ็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ โอ้ยบ่าวหนูกินน้ำเจ้าบาก่อน เอา โอ้ เผ็ดแฮงพี่น้อง จักสิเว้าหยังเผ็ดขึ้นขึ้นหน้ามอดหนวด นั่นตัวเผ็ดแห่งแซ่บเด้พี่น้องเผ็ดแต่ว่าแซ่บบ่เถาะ อ่ะห่อเลยพี่น้องบัดนี้ห่อเลย เอาแก้วสิมันเป็นอะไรก็เผ็ดแท้ดันสิบาดเนาะพี่น้องเอ้า หยอดใส่มันคักดูพี่น้อง เป็นไรแท้ โอ้ขอทาเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันหั้งหน่วยน้อย คันหน่วยใหญ่กว่านี้นี่เบ้ยบ่มีหม้องไว้พี่น้องแซ่บย่างเด้าอีกคือเก่านั่นล่ะ คลิปบอกการบอกงานบ่าวนุเฮ็ดไว้นั่นก็ ผู้ใดสนใจก็ คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ งานอยู่ไต้หวันที่บ่าวนุเฮ็ดไปบางอย่างนี่ สนใจก็ คอมเมนต์มา คอมเมนต์ทักแชตทัก ไลน์บ่าวนุมา บ่าวนุสิบอก ก็ได้คือจั่งบ่าวนุเว้านั่นล่ะครับอันใดก็ได้ อึ๊บ อืม เผ็ดคักพี่น้อง หือ อืม โอ้ อยู่บ่เป็นล่ะพี่น้องบ่าวนุบัดนี้ เทิงกินเทิงไห้ก็พ้องกัน โอ้ย โอ้ เก๊กฮวยจักบาดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 เอา เอาคำสุดท้ายซะเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุดันบ่ไหวดอกเนาะ เฮ็ดหลาย สู้กันเบิ่งคำสุดท้ายเนาะเอา อืม โอ้ โอ้ เอ้า สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุเผ็ดบ่าวนุดันบ่ไหว พุ่นน่ะ จน หวัดตันดังแล้วเผ็ดหลายครับ เทิงกินเทิงไห้บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่าวนุก็ดันให้เบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะครับ มากินสู่กันเบิ่งอ้างหน้าอ้างตากัน พอได้เว้าได้จาเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะฮะบ่ว่ากันคลิปสั้นๆยาวๆก็อุตส่าห์เบิ่งซะเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝาก ติดตามกดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวนุนำแหน่เด้อ กดคอมเมนต์กดหยังเป็นกำลังใจให้บ่าวนุบ่าวนุก็สิหาแนวมากินสู่เบิ่งเรื่อยๆดอก บ่าวนุมักกินแนวกินแบบนี้แหละครับบ่มักแนวกินแบบ อันนี้เนาะ กุ้งเกิ้งบ่าวนุก็บ่ค่อยมักบ่าวนุมักแต่กินแนวกินแบบอีสานนั่นน่ะ หามาเฮ็ดกินมันหายากแนวกินอีสานน่ะ อันนี้บ่าวนุฟลุกไปพ้อมันมีอยู่แพ็กหนึ่งบ่าวนุก็เลยซื้อมา เลยมาเฮ็ดกิน เอ้าจั่งใดก็บ่าวนุก็ฝากติดตามแหน่เด้อคลิปนี้บ่าวนุก็สิพอส่ำนี้ล่ะเผ็ดขออนุญาตไปไห้จักบาดซะก่อน <laughs> เผ็ดหลายเอ้าสวัสดีครับ